โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับเจอกันอีกเช่นเคยนะก็ช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์ ดอท เน็ต กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเรอัลโซเซดัดเปิดบ้านการมาเยือนของคาดิสเวลาตีสามของคืนนี้ด้วยนะครับเรามาดูผลการแข่งขันเมื่อวานกันครับเมื่อวานเวสต์แฮมเอาชนะไฟบวกไปได้ยับยับห้าประตูต่อศูนย์ครับส่วนคู่ที่สองอตาลันตาเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับจัดไปสองคู่แน่นๆเมื่อวานครับเราไปดูสลับคู่ในวันนี้นะครับผมเรอัลโซเซดัดพบกันกับคาดิสมาดูฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมเรอัลโซเซดัดห้านัดหลังสุดยิงไปทั้งหมดแปดลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่หกคะแนนรวมทั้งหมดสี่สิบสามครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนคาดิสยิงไปทั้งหมดห้าลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่สิบแปดคะแนนรวมทั้งหมดยี่สิบสองครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกนะครับผมกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทีมเยือนมีอยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์วันนี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางเรอัลโซเซดัดนะครับผมเป็นต่อได้สบายๆนะครับผมวันนี้ใช้เด็กกันตามนะให้ตามของฝั่งทางเจ้าบ้านได้เลยวันนี้ขาดขาดนะครับผมน่าจะมีขั้นต่ำ สองถึงสาม ลูกได้แนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลขสวยๆนะครับผมลองทายสกอร์คู่นี้เข้ามาดูว่าสกอร์คู่นี้จะจบกันที่เท่าไหร่ถ้าทายเข้ามาถูกรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับผมลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะตอนที่คู่ที่สองของวันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างตูลูสเปิดบ้านและการมาเยือนของลียงเวลาตีสามของคืนนี้ด้วยนะครับเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมตูลูสยิงไปทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดคะแนนทั้งหมดยี่สิบเก้าครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนลียงยิงไปทั้งหมดห้าลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่สิบคะแนนรวมทั้งหมดสามสิบเอ็ดครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านมีทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผมเกาะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ทีมเยือนมีอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์วันนี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางตูลูสนะครับผมเป็นต่อได้สบายๆนะใครเรียกก็ตามให้ตามฝั่งทางเจ้าบ้านได้เลยวันนี้น่าชิงกันได้น้อยนะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงแค่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับน่าชิงกันได้ไม่เยอะนะครับผมแต่วันนี้ตูลูสหรือว่าฝั่งทางเจ้าบ้านต่อได้สบายๆนะครับผมตามเข้าไปได้เลยนะลองทายสกอร์ทั้งสองคู่วันนี้เข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์ทั้งสองคู่วันนี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะครับผมถ้าทายเข้ามาถูกรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาใต้ได้เลยนะสูตรใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจอยากจะรับสูตรไปใช้งานสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยแม้เมนรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย